จากบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการส่งเสริมและสนับสนุนในรูปแบบการช่วยเหลือ โครงการส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลสำหรับชุมชน ภาคใต้ตอนบน ภูเก็ต พังงา กระบี่ โครงการภายใต้มาตรการส่งเสริมและสนับสนุนคูปองดิจิทัลเพื่อการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมดิจิทัล depa mini Transformation Voucher ระหว่าง สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล กับ สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ โดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ตนั้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ต ได้ดำเนินการส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มองค์กรเกษตรกร ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน จำนวน 50 กลุ่ม โดยได้บูรณาการความร่วมมือกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดพังงา และสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ จากนโยบายของภาครัฐที่ต้องการนำเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ เพื่อเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการเพิ่มศักยภาพในการทำงานภาคการเกษตรให้มีประสิทธิภาพ สามารถรองรับกับการพัฒนาเข้าสู่เศรษฐกิจยุคสมัยใหม่นี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความตระหนักรู้ในการพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร ผู้ประกอบการและเจ้าของสินค้าเกษตร ให้สามารถนำเทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและปรับปรุงวิถีทาง ในการดำเนินงานให้เกิดการพัฒนาและสร้างประสิทธิภาพให้แก่ผลผลิตได้มากที่สุด เพื่อตอบสนองต่อความต้องการในการบริโภคที่มากขึ้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ตได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในภาคการเกษตร ยกระดับศักยภาพเกษตรกรให้เป็นเกษตรอัจฉริยะพัฒนาการทางเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้น โดยเฉพาะ Internet of Things เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในพื้นที่ทำการเกษตร เพื่อตรวจสอบและวัดผลเกี่ยวกับระดับความชื้นในดิน ตรวจสอบระดับน้ำ ตรวจวัดสภาพอากาศ ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆ ผ่านสมาร์ทโฟน ฐานข้อมูลเหล่านี้ช่วยในการวางแผนและการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว จะเป็นโอกาสสำคัญสำหรับภาคการเกษตรพื้นที่ภาคใต้ตอนบน ในการที่จะเพิ่มผลผลิต ลดการใช้แรงงานภาคการเกษตร ลดการพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติ ประหยัดเวลาและเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิต ซึ่งจะช่วยจัดการปัญหาและความเสี่ยงภาคการเกษตรได้ โดยสนับสนุนให้ชุมชนในภาคใต้ตอนบน ยกระดับการบริหารจัดการด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในกลุ่ม Software Hardware Smart Devices และอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง การถ่ายทอดองค์ความรู้หรือการขยายผลสู่เกษตรกรรุ่นต่อไปเป็นไปได้ง่าย ลดเวลาการลองผิดลองถูก โดยใช้เทคโนโลยีเป็นตัวเชื่อมประสานการถ่ายทอดองค์ความรู้ ส่งเสริมประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพิ่มความสามารถในการแข่งขันด้านการผลิตและการตลาด รวมถึงการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าภาคธุรกิจและการเกษตรของประเทศไทย เพื่อผลักดันและยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรสู่สากล ส่งผลให้เกษตรกรพัฒนาไปสู่เกษตรกรมืออาชีพ Smart Farmer ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ